สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้เราอยู่ที่ไหนทุกคนน่าจะรู้ดีเนาะ ทุกคนเห็นป้ายไหมคะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน ตม. หนองคายเวียงจันทน์นะคะ วันนี้ตีมารับน้องสาวนะคะ มารับน้องสาวอยู่ที่ด่าน ตม. นะคะ น้องสาวล่านะคะ พอดีน้องสาวล่าจะไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ ก็เลยมารับน้องสาวเพื่อจะไปดูพ่อปู่แม่ย่าเขาไปเข้าอยู่ที่ ไปປິ່ນປົวละค่ะทุกคนเนาะ ไปປິ່ນປົวอยู่ที่โรงพยาบาล ตีเลยจะได้มาทั้งที ตีก็ขอถ่ายภาพและบรรยากาศนี้มาฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ถ้าบอกตามตรงนะคะ คนลาวนะคะ หรือว่าครอบครัวตีส่วนใหญ่ก็จะมารักษาอยู่ที่ฝั่งไทยเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะไปที่โรงพยาบาลอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ได้มาแล้วก็ถือโอกาสถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนเข้าหัวข้อกันเลย แล้วก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดยาว นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ด่าน ตม. ฝั่งไทยฝั่งขาออกนะคะ อันนี้คือฝั่งขาออก ทุกคนดูค่ะ เห็นอะไรไหมคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือผลของการกระทำของคนลาวบางคนที่ปากดีนะคะ ที่ปากดี ปากดีมากนะคะ พูดจา ย้ำนะคะทุกคนว่าบางคน ไม่ได้ทุกคนนะคะ คนลาวก็มีทั้งคนที่รักคนไทยและก็เกลียดคนไทย อันนี้ตีไม่ขอบอกเลยว่าคนลาวมีทั้งคนรักและคนไม่รักนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ บอกได้เลยว่าเงียบมากนะคะ นี่คือฝั่งขาออกจากฝั่งไทยสู่ลาวนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ ผลกระทบก็อย่างที่เรารู้ๆ เนาะ ผลกระทบก็จากหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คนลาวได้ทำไว้กับคนไทย และก็เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ข่าวไม่ว่าแต่ข่าวต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นคนไทยโดนหลอก คนไทยโดนหลายอย่างละค่ะทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยโดนปรับ โดนจับ โดนอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ เป็นข่าวลือออกมาไม่เว้นแต่ละวัน แล้วก็คนลาวบางคนก็ออกมาว่ามาด่า ล่าสุดนี่แหละค่ะทุกคน อยู่ที่ด่าน ตม. หนองคายเวียงจันทน์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนนะคะทุกคน หรือว่าเดือน 6 แล้วค่ะ ปี 2567 นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ตีได้มารับน้องสาวนะคะ ก็เลยได้ให้ทุกคนได้เห็นนี่แหละค่ะ คือผลกระทบหลายๆ ด้านนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทย ถามว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยไปเที่ยวลาวไหม ตีว่าน่าจะมีแต่เฉพาะคนที่จะมีเวียกหรือว่ามีธุรกิจหรือว่ามีญาติพี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวเลยไปมาหาสู่กันนะคะถามว่าคนไทยมีเยอะไหมวันนี้มีค่ะทุกคนมีแต่น้อยมากนะคะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะคือเรื่องจริงขนาดเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะปกติในช่วงที่ผ่านมานะคะอย่างที่เดือนที่แล้วเนาะตีได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดือนที่แล้วนะคะก็ว่าคนก็ข้ามมาเยอะเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวแล้วก็เป็นช่วงวันที่1 มิถุนาด้วยนะคะตีก็กลับไปหาลูกหาเต้านะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ได้เห็นถึงบรรยากาศอยู่ที่ด่านตม.ก็ค่อนข้างจะคึกคักนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นมานะคะแค่เดือนเดียวนะคะทุกคนแค่เดือนเดียวคราวนี้เงียบมิดจีรีนะคะแต่ว่าฝั่งขา ออกขาเข้าฝั่งไทยตีไม่แน่ใจนะว่าจะเยอะไหมนะคะทุกคนเพราะว่าตีเองต้องรออีกคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะแต่ตอนนี้ตีอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงบรรยากาศนะคะนี่คือด่านตม.หนองคายเวียงจันทน์หรือว่าด่านมิตรภาพไทยลาวหนองคายเวียงจันทน์นะคะซึ่งหลายคนอาจจะรู้และอาจจะได้เห็นถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกระแสดราม่าต่างๆนะคะไม่เว้นแต่ละวันตีเองก็บอกได้เลยว่าเห็นคลิปแล้วก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะทุกคนไม่รู้จะออกมาพูดเพื่ออะไรนะคะทั้งๆที่เราเองก็บอกตามตรงเลยนะยังต้องพึ่งพาอาศัยเมืองไทยและประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทางด้านแรงงานไม่ว่าจะเป็นทางด้านการค้าการขายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆที่เราไม่สามารถผลิตเองนะคะยิ่งช่วงนี้เนาะ ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะคะพืชการผลิตทางด้านการเกษตรอยู่ที่ฝั่งลาวยิ่งลำบากนะคะลำบากปลูกอะไรก็ค่อนข้างที่จะยากถ้าปลูกได้น้ำก็ท่วมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้พูดถึงบรรยากาศอยู่ที่ด่านตม.นะคะวันนี้ตีว่าตียังไม่เห็นกลุ่มแรงงานลาวเลยนะคะ กลุ่มแรงงานลาวก็ถือว่ามีคนมา ทำหนังสือไหมตีไม่ค่อยเห็นเลยนะวันนี้ไม่เห็นเลยค่ะเพราะว่าวันนี้ตีเองก็มาถึงที่นี่สายเหมือนกันนะตีมาถึงที่นี่ประมาณ 3 โมงเช้าหรือว่าถ้าพูดตามภาษาบ้านตีก็คือ 9 โมงเช้านะคะทุกคนเนาะก็ถือว่าช่วงนี้จะคึกคักนะแต่ว่าไม่คึกคักแล้วนะคะทุกคนเงียบยิ่งกว่าอะไรอีกนะคะ นี่คือสัญญาณเตือนว่า นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ แบนการท่องเที่ยวลาวจริงไหมใครมีคำตอบช่วยบอกคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะอันนี้เห็นแล้วตีก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างหดหู่จิตใจมากๆนะคะจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะเมื่อก่อนนี้บอกได้เลยตีข้ามมาด่านตม.รู้สึกแบบอุ้ยแทบที่นั่งแทบจะไม่มีนะรถนี่เต็มทุกคันก่อนจะเกิดประเด็นดราม่าต่างๆเนาะรถนี่เต็มทุกคันนะรถนี่แทบจะไม่มีที่นั่งแบบเดี๋ยวนี้โอ้ยโล่งเลือกที่นั่งได้สบายเลยนะคะ นี่แหละค่ะ รถจะข้ามจะผ่านก็แทบจะไม่มี เงียบเหงาเศร้าสร้อยมากๆเลยนะคะ นี่คือสัญญาณเตือน หรือว่าเป็นเพราะช่วงนี้หน้าฝนหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นเพราะช่วงนี้หน้าฝนอาจจะแบบการท่องเที่ยวในลาวอาจจะยุ่งยากลำบากนิดนึง เนื่องจากเส้นทางก็การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ยิ่งออกสู่ชนบทก็ยิ่งจะเดินทางลำบากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ไปมายังไงก็ค่อนข้างยุ่งยากนะคะ อยู่ทางฝั่งลาวนั่นแหละค่ะ แต่ส่วนใหญ่หน้าฝนหรือว่ารอช่วงหน้าหนาวหรือเปล่า นักท่องเที่ยวชาวไทยถึงจะกลับมาเที่ยวลาวอีกครั้งนะคะ หรือนะคะ หรือว่าคนไทยจะไม่เที่ยวลาวแล้วจริงๆนะคะ ถ้าพูดถึงว่าคนไทยไม่เที่ยวลาวแล้วบอกได้เลยรู้สึกใจหายมากๆนะคะ เพราะว่าอะไร การท่องเที่ยวของคนไทยแต่ละปีที่ผ่านมาเนาะ บอกได้เลยพุ่งอันดับหนึ่งของคนที่เข้ามาเที่ยวลาว ไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นจีนนะคะ แต่ละปีนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าไปเที่ยวลาวเยอะมาก แต่ปีนี้นะคะ แต่ปีนี้หลังประเด็นดราม่าเบิดทั้งปีเลยนะคะ การท่องเที่ยวอยู่ที่ฝั่งลาว นักท่องเที่ยวไทยลดลงอย่างน่าใจหายเลยนะคะ การที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวลาว จากประสบการณ์ต่างๆที่เกิดความไม่ประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าสาวขายที่เห็นแก่ตัว อันนี้คือบางคนนะคะ ย้ำว่าบางคน แม่ค้าบางคนก็ดีๆ บางคนก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวตัวเองได้เยอะก็พออย่างเงี้ย เห็นคนไทยไปไม่เป็นไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วๆไปก็แล้วกัน ไม่ขอเจาะจงก็แล้วกันเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อันนี้ย้ำว่าบางคนนะคะ ไม่ได้เป็นหมดทุกคน มี ก็อย่างว่าคนลาวก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี คนที่ชอบจ้องจะเอาเปรียบนักท่องเที่ยวไทยก็มี เห็นนักท่องเที่ยวไทยเหมือนเห็นถุงเงินถุงคำ ซ้อมแต่จะรีดจะไถค่ะ ดูนะคะทุกคน เงียบสงบนะ เงียบได้ใจนะคะ แทบจะแบบวังเวงเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนนะคะ ฟากนั้นก็เงียบ ฟากนี้ก็เงียบนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศอยู่ที่ด่าน ตม. ฝั่งขาเข้าที่ฝั่งลาวนะคะ นักท่องเที่ยวหรือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนลาวนะคะ ที่มาทำบัตรนะคะ บางคนนะคะ เงียบมาก เงียบจริงๆนะคะ ทุกคนดูนะคะ คนน่ะนะคะ หรือว่าตีมาถึงช่วงที่ไม่มีคนข้ามหรือเปล่านะคะ นะคะ บรรยากาศนะคะ วังเวงเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าก็มีผู้คนเข้ามาเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ้างนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็ไม่ถึงขั้นว่าไม่มีใครมานะคะ และคนไทยก็ไม่ถึงขั้นว่าไม่มีใครมาเที่ยวลาวก็ยังมีอยู่นะคะ ก็มีจำนวนน้อยน้อยมากนะคะ ที่อยากจะเข้ามาเที่ยวเมืองลาว อยากจะมาเที่ยวลาว อยากจะมาสัมผัสในความเป็นลาว และฮีตคองประเพณีต่างๆนะคะ อันนี้ตีเองก็อยากจะวอนคนลาวบางคนที่ยังมีอคตินะคะ หรือว่ายังปากดีก็ขอให้ลดความเป็นอคติบ้างนะคะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านต่างๆ เรายังต้องพึ่งพาอาศัยประเทศไทยและเมืองไทยและคนไทยอีกเยอะนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ตีเองอยากให้มีข่าวเรื่องราวดีๆ ให้เกิดขึ้นเป็นกระแสทางบวกมากกว่าทางลบนะคะ อยากให้คนลาวบางคนได้คิดและไตร่ตรองก่อนจะพูดอะไร หรือก่อนจะดราม่า หรือจะเสียดจะสีอะไรก็ให้คิดให้ดี เพราะผลกระทบมันจะตกทั้งเป็นส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรงงานที่จะเข้ามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ในแต่ละวันแต่ละปีแต่ละเดือนนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ และอีกข่าวหนึ่งนะคะ ตีได้ยินข่าวมาว่าอยู่ที่ด่าน ตม. หรือว่าด่านมิตรภาพไทยลาวจะปิดนะคะ ปิด ตีมาวันนี้ก็ถือไม่มีวี่แววนะคะ คือด่านเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างลาวไทยได้ปกตินะคะ อยู่ที่ด่านไม่ได้ปิดด่านเป็นอย่างใดนะคะทุกคน ไม่ได้ปิดด่านนะคะ คือเดินทางมาเล่นได้ตามปกตินะคะทุกคน ไม่ได้ปิดด่านแต่อย่างใดนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศทางด่าน ตม. อยู่ที่เวียงจันทน์นะคะทุกคน ก็มีกลุ่มแรงงานละค่ะ บางคนก็ไปหาญาติพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยก็กลับมาอย่างเงี้ยละค่ะเนาะทุกคน และจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ด่าน ตม. หนองคายเวียงจันทน์ กำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางฝั่งโน้นนะคะ ทางด่าน ตม. ฝั่งไทยขาเข้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอันใดนิดนึงแค่นั้นเองนะคะทุกคน แต่ว่าการไปมาหาสู่กันก็ง่ายแล้วก็ปกติเหมือนเดิมนะคะ ใครจะมาเล่นมาเที่ยวก็มาได้ตามสะดวกสบายนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ นี่แหละค่ะ เพิ่นว่าขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 เริ่มต้นก่อสร้างเดือนพฤศจิกปี 1991 นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ อันนี้คือบรรยากาศฝั่งขาจะออกนะคะ รถจอดเรียงแถวกันยาวเลยนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน